ก้านะครับ เรามาอัปเดตหน่อยดิว่าเราตอนนี้เราทำอะไรกันบ้าง แล้วเราจะรอเรือถัดไปไหน <laughs> อยู่ดีอยากพูดรอเรือไปรอเรือ รอลิงเป็นรอลิง โอเคพอ เลิกเล่นมุกนั้นมุกเก่า มุกคลาสสิกเกิน ไม่เล่น เพราะว่าตอนนี้เราสนใจเรื่องบอร์ดเกมเนาะ ถ้าคนเห็นอะ <laughs> เราเริ่มซื้อบอร์ดเกมหนักมากเลยตอนนี้ ก็คือตอนนี้เราเริ่มแบบหันไปสนใจบอร์ดเกมนะฮะ เหมือนว่าพออยู่ คนเดียวมากขึ้นก็เลยแบบ เออ หาอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ต้องไป อยู่กับอินเทอร์เน็ตไหม หรือว่าอะไรไหม คือเหมือนแบบนิสัยมันเริ่มเปลี่ยนนะฮะ เมื่อก่อนอะ คือตอนเป็นเด็กอะอยากเล่นเกมในคอมเยอะๆเว้ย แต่พอโตมามันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ เหนื่อยอะ หลายเรื่องที่เจอมากับ เรื่องกับ เออ พอมันนั่งเล่น เล่นคอมแล้วมันจ้องปวดตาแล้วมันก็เหนื่อยถามว่าทำไมไม่ค่อยทำคลิปก็คืออย่างนั้นอ่ะ คือเหมือนแบบ มันเริ่มเข้าสู่วิกฤตวัยกลางคนนะฮะ ยี่สิบห้าไง พอเข้ายี่สิบห้าเหมือนฮอร์โมนพุ่งพล่านกูอยากทำอย่างอื่นมากกว่า เพราะเด็กๆอ่ะ เรามีความคิดว่าเอ้ยอยากนั่งเล่นเกมนานๆเว้ยอยากแบบจ้องจอคอมนานๆสนุก <laughs> แต่พอโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแบบ มันนานจริงว่าเกมในคอมจะโหลดนานไปไหนนั่นไปไหนเออนอน <laughs> ก็เลยแบบ เออ กูหาซื้อบอร์ดเกมมาเล่นดีกว่าเพราะว่าน้องเราอะลูกพี่ลูกน้องเราเขาซื้อมาเว้ยแล้วก็เราก็แบบ ไปเล่นกับเขาเชี่ยแม่งหนุกว่ะ คือชีวิตเราอะพูดง่ายๆเลยก็คือ ไม่เคยสัมผัสบอร์ดเกมฮะ เพราะบอร์ดเกมที่เล่นอะเล่นกับพ่อตอนที่ เรายังเด็กอะประมาณสิบขวบอะ ทอยเต่าเดินกระดานเนาะมันจะเป็นกระดานแบบ ไอ้ที่เคยสัมผัสอะคือบอร์ดเกมกากๆเลยประมาณสี่สิบบาท <laughs> จำได้เลยอะ มันเป็นบอร์ดเกมแบบ กระดานแบบเป็นแผ่นๆอะแล้วก็ทอยเต่าแล้วก็เดินให้ถึงถึงที่อะแต่ว่าในช่องมันจะมีคำสั่งให้ทำนั่นทำนี่ เออ แล้วก็เอ้ยอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นมาสุดก็คือห้าร้อยบาทเว้ยเกมเศรษฐีโดเรมอนนี่ของดี <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากเล่นไอ้ที่เล่นที่สุดก็คือเกมเศรษฐีเคโรโรอ่าอันนี้เราเคยมีแต่ตอนนี้พังมันหายไปแล้ว อืมนั่นแหละมันหายไปแล้ว ใช่มันหายไปแล้ว นั่นแหละฮะแล้วก็ ทิ้งเลยพอขึ้นม.ปลาย ขึ้นมหาลัยกูก็ทิ้งเลย <laughs> จนจนแบบช่วงเนี้ยฮะมันเหมือนว่าอยู่กับตัวเองคงตัวเพราะเราก็ฝึกทางจิตวิญญาณฝึกสมาธิมากขึ้นเนาะมันเหมือนว่า มันเป็นอีกทางนึงที่แบบเออ เราจะได้พักมั่งอะไรเงี้ย พอเอาเข้าจริงแล้วอะพอยิ่งฝึกมากมันเริ่มเข้าใจแล้ว จริงๆแล้วมันคือแบบ อะไรที่ simple มากเลยนะเว้ย มันคือการใช้ชีวิตอะใช้ชีวิตแบบ เออ ใช้ตาม passion ของเรากันนั่นแหละการใช้ตาม passion ก็คือตอนนี้ก็มี passion เกี่ยวกับ TRPG ฮะ หรือ Tabletop RPG เพราะว่าเราได้ไปดูเนาะ เราเราว่างแล้วก็ดู YouTube แล้วก็ได้แบบ เฮ้ย อะไรอะ Tabletop RPG มันน่าสนใจว่ะ คือไอ้นี่ฮะชอบแบบเป็นเป็นคนชอบเสพเนื้อเรื่อง อืม พูดตรงๆเลย คือเราอะ เราเพิ่งมาสัมผัสได้ว่าตอนเล่นบอร์ดเกม เรารู้แล้วเราเราเราชอบเกมบอร์ดเกมแบบไหน คือเราชอบบอร์ดเกมแบบไอ้นี่เว้ย แบบเป็นเนื้อเรื่องยาวๆแบบเล่นยาวๆแล้วแบบมีคนเล่าเรื่องให้ฟัง จนแม่งแบบกูไปเจอละ กูไปเจอแบบเอ้ย Tabletop RPG กับแม่งก็เห็นเขาเล่นกันใน YouTube มาเขาแบบเฮ้ย สนุกว่ะ เออ ถ้าเราแต่งออกมานั่นแหละ ช่วงนี้ก็คือก็นั่นแหละ หาแรงบันดาลใจทำ TRPG เนาะแต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่ใช้เวลานานอะเพราะว่า TRPG อะเราไปศึกษามาแล้วคร่าวๆเนาะว่าจะต้องแบบ อ่า หาข้อมูลนั่นนี่นู่นหลายเรื่องเลยอะเพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาระบบเกมให้ดีการจะทำออกมา มันจะยาก เพราะเราก็มีแบบแผนว่าอยากลองทำขายสักครั้ง <laughs> นั่นแหละ ถามว่าลงทุนเยอะไหมก็ดูดูตามสภาพอะฮะ เราไม่ได้ลงทุนเป็นล่ำเป็นสันอยู่แล้วไง เราแบบไปเรื่อย <laughs> เพราะว่าอย่างแรกอะเราจะต้องเขียนก่อน แต่คือมันเขียนนานไง ใช้เวลานาน เพราะว่าเราอะต้องตรวจเองทุกอย่าง <laughs> แต่อาจนะเนาะ เพราะว่าธีมหลักเราอะเราก็ชอบอยู่แล้ว Lovecraft อะไรพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นแบบ TRPG ที่แบบใช้ความคิดเยอะๆอะฮะ เราอาจจะต้องแบบไปศึกษาปริศนาอะไรที่แบบเออ น่าเล่น น่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมาอาจจะต้องศึกษางาน craft มือเองด้วย เพราะว่า TRPG อะที่มันฟินสุดก็คือ prop เนาะคืออะไรที่แบบเออเราต้องไอ้นี่ เพราะเราก็ต้องดูอะฮะ อาจจะต้องเป็นโปรเจกต์นานเลยนะในระหว่างที่แบบเออเก็บตังค์ด้วยอะไรด้วย แล้วก็ศึกษามันด้วยเนี่ย ก็รอดูต่อไปนะฮะ อาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ที่อัปเดตยาวๆ <laughs> อาจจะปีหนึ่งถ้านึกได้ก็อาจจะมาอัปเดต <laughs> อะไรเงี้ย เพราะอย่างที่บอกมันคือโปรเจกต์ยาวของชีวิตอะเราว่า เออ เราอยากจะทำมันอะแต่เอาเข้าจริงถ้ามันไม่สำเร็จมันก็ไม่เป็นไร มันคือการได้ลองอะเราเคยคุยกับพ่อเราเว้ย มันไม่ได้เสียดายอะพ่อนี่คือ real father นะครับ father ในชีวิตจริง เออ ประมาณนั้น เพราะอย่างเราอะเราเป็นคนที่แบบ โตมากับโดนบังคับให้ประสบความสำเร็จบางอย่างเว้ย เรียนจบแล้วกูก็ถือว่ากูประสบความสำเร็จแล้วกู checklist แล้ว <laughs> แต่เรื่องทำงานเนี่ย <laughs> ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำแบบงานที่เป็นงานประจำอะ คือแบบ ไม่ใช่แบบคนที่หาไอ้นี่ไปเรื่อยนะครับ เหมือนว่ามัน burnout ข้างในอะ มันคือไม่ใช่อะ คือเหมือนมันมีเส้นทางที่เราต้องเดินอยู่ข้างนอกงานประจำอะฮะ เพราะว่าเหมือนข้างในอะมันเรียกร้องว่ามันใช่เหรอ มันนั่นนี่นู่นเหรอ เพราะว่ามันถามตัวเองอะฮะว่า กูทำอย่างนี้สามสิบปีกูไหวเหรอ ยี่สิบห้า สามสิบ อืม นั่นแหละ พอยิ่งแบบเริ่มเข้าใจหรือว่าเริ่มอะไรประมาณนั้น มันก็ มันไม่ใช่อ่ะ เราก็เลยต้องลองหาไปเรื่อยฮะ การทำเหมือนนี้เหมือนเป็นการเอื้อระเหยนะ แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เราเรียนรู้ตัวเองอะ เรียนรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเว้ย เพราะอย่างที่บอกอะ การที่ทำ YouTube หรือว่าการที่ทำอะไรพวกนี้มันต้องรู้จักตัวเองเว้ย รู้จักว่าเราชอบเขียนอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะ เพราะว่าถ้าเราทำ วี หรือว่าทำ YouTube หรือทำอะไรทุกอย่างอะ ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองว่าคุณชอบอะไรนี้จริงๆหรือเปล่า ก่อนที่คุณจะได้ลงมือทำหรือว่าคุณลองแล้วมันไม่ใช่ คุณก็ต้องยอมเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย อดทนว่ะ เราได้เงินเยอะละ เราต้องทน ทนต่อไป ทนเข้าไว้ ทนเพื่อ เออ นั่นแหละ เอาเข้าจริงบางทีมัน เริ่มเหมือนโจเซฟโจสตาร์ เกลียดคำว่าทำงานหนักแล้วก็พยายามที่สุดเลย คือพยายามผิดที่มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น <laughs> ถ้าเรายิ่งพยายามผิดอะ เวมันยิ่งจะไม่ไอ้นี่ถูกไหม มันจะยิ่งโดนอย่างอื่นบัง นั่นแหละก็มาอัปเดตแค่นี้ <laughs> ไว้เจอกันแล้วกัน ใน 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 ในสัก สักที่หนึ่งแหละ <laughs> ขอบคุณครับที่ฟังตรงนี้ จะเลยกินน้ำผลไม้เยอะไปหน่อย <laughs> ไม่กินเหล้านะ ใครรู้จากเรา เราจะรู้ว่าเราแพ้เหล้าอย่างที่สุด คือจะฆ่ากูง่ายๆมึงยื่นเหล้ากูกิน <laughs> รับรองไอ้นี่แน่นอน นั่นแหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ